บังเอิญมาเจอเนี่ยครับชัยวิทย์คาร์ออดิโอนะครับ รับติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ เดี๋ยวไปดูนิดนึงนะ
ชวนฟัง ลมพลัง วันวันนี้รู้ว่าผ่านมาแล้วนานก็ผ่านไป อีกนิดใจเมื่อเราคงต้องจากลา ก็รู้ว่าอีกไม่นาน ลาลับ ก็แค่ลมพัดพาเธอเข้ามา อีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา รีบส่งเสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป
แล้ว
จะคงอ้อนอ้อนวอนจะได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเตรียมตัวยอมน้ำตาเขาและจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจ คงไม่ต้องมา ว่าใครนะฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้ที่อยู่ไหนจะไม่ทราบเลยว่าเธออยู่กับใคร จะบอกกับใครและก็จะรับฟัง จะ อ้อนอ้อนวอนจะได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเตรียมตัวยอม เขา ต้องหนักใจ
ไปดูต้อง
ว่าใครนะฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้ที่อยู่ไหนจะไม่ทราบเลยว่าเธออยู่กับใคร จะบอกกับใครและก็จะรับฟัง
ขอถ่าย
เข้าใจว่าโลกเป็นแบบยังทางจะลงสาว ลาผู้ขาดังถึงดาวจนว่าลืมเขา อยู่มาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ป่าฟังเราได้บ่นะหรือต้องได้ภาษาสวรรค์เขามีอยู่บ้านเด็กเป็น ให้พอกันมาขาดได้มา
เนี่ยครับก็เป็นชัยวิทย์คาร์ออดิโอนะครับรับติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ จอ Android ระบบไฟตู้สูตรงานซาวด์นะครับ เนี่ยเปิดโชว์อยู่เนี่ยสุดยอดเลย เดี๋ยวต้องไปถามนิดนึงว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะตัวนี้ บางทีผมฟังเสียงใกล้ๆอาจจะเสียงระเบิดนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงแบบ สุดยอดมากนะ เนี่ยครับก็เป็นชัยวิทย์คาร์ออดิโอนะครับรับติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ จอ Android ระบบไฟตู้สูตรงานซาวด์นะครับเนี่ยเปิดโชว์อยู่เนี่ยสุดยอดเลย เดี๋ยวต้องไปถามนิดนึงว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะตอนนี้ บางทีผมฟังเสียงใกล้ๆอาจจะเสียงระเบิดนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยนะครับเสียงแบบ สุดยอดมากนะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยอันนี้ดอกอะไรครับดอกกี่นิ้ว
ตัวไหนครับ ตัวนี้เป็น 15 นิ้วไว้ 3นิ้วครึ่งแม่เหล็ก3ก้อน
ตัวนี้ นี่แหละครับ
220 220ครับ
โอ้โหด้านในนะครับ
ตัวนี้เป็นของ SPK ครับ
ครับผมโอเคเลยก็คือตัวนี้เรารับติดตั้งเองใช่ไหมครับ
ของ ใช่ครับ ติดตั้งเองไม่มีลูกน้องครับ ผมเจ้าของร้านติดตั้งเอง
อืม
ทำเองทุกอย่างครับทำเองทุกอย่าง
รวมทั้งตู้สูตรอะไรงานซาวด์
ทุกอย่างครับ ที่นี่จะมีประกันเสียงคือเราตีขึ้นมาก่อน แล้วก็ test เสียงก่อนถ้าไม่ผ่านเราก็ต้องตีใบใหม่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าอยู่นี่คือรับประกันงานครับ ทุกอย่างอันนี้งาน5ปีครับ
ครับผม
งาน5 ปี
เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงเมื่อกี้มันเสียงดังมากผมกลัวเสียงมันแตก
15ครับ power ของเราตอนนี้ test คือเอา 3,500 วัตต์คือเป็น
ครับ
88D ครับ วัตต์จริง ๆ มันอยู่ที่ 1,700 กว่าเอง
โอ้ครับ
คือไม่มีตอนนี้เราไม่มี power ที่ test
ครับ
เราลองเอา power เล็ก ๆ มา test ถ้ามันออกก็คือตัวใหญ่ต้องออกดีกว่านี้
อืมอัน
เราไม่ต้องไป test ตัวแรงครับ test ตัวเบื้องต้นก่อน
โอ้อันนี้
อันนี้ของลูกค้า
ครับผม
5 ปีครับงาน 5 ปี
งาน5 ปีนะยัง
งาน 5ปี
ดังขนาดนี้นะเนี่ยโอ้โหสุดยอดสุด
ใช่ครับใช่มันดันกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่า power วัตต์เขาก็น้อยกว่าลำโพง
อ๋อ
น้อยกว่าลำโพง แต่เราอยากคันนี้ตู้ใบนี้จะขึ้นหลังกระบะคันนี้งบ100,000ครับ
อ๋อครับผมตู้อันนี้นะ
ใช่ครับ ตัวนี้จะขึ้นไททันก่อนจะทำให้ลูกค้าเราต้อง
เดี๋ยว
test เสียงก่อนครับ
เราต้อง test เสียงก่อนใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ครับ ถ้า test เสียงไม่ผ่านเราก็ต้องหาสูตรใหม่
อืมอันนี้
ตัวนี้คือ สูตรที่เราถาม อาจารย์นะถามกูรูที่เขาถนัด
ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าตู้บังเกอร์ครับบังเกอร์
อ๋อตู้บังเกอร์นะ
ใช่ครับบังเกอร์ครับ ไม่เหมือนมันจะคล้ายๆกับตู้ฟานแหละแต่คือเป็นลมหลังดอกเหมือนกัน
อืม อ๋อลมออกด้านหลังนะ
ใช่ครับ เสียงมันจะเป็นแนวกระแทก
อืมอันนี้จะเอาขึ้นรถคันนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ตอนนี้ตู้นี้คือว่าเราทำเสร็จเราต้องมา test ก่อน
ครับผม
ถ้าเรา test เสร็จปุ๊บถ้ามันไม่โอเค เราก็ต้องไปปรับปรุงงานเรา
อืม
ใช่ครับ ไม่ได้ตีแบบมั่วขึ้นเลยครับ ไม่
<laughs> ไม่นะ
ครับไม่ได้ตีมั่วขึ้นเลยต้องลองก่อนครับ
ต้องลองก่อนนะ
ทุกคัน
แล้ว คันนั้นน่ะคันนั้นคือยังไง
คันนั้นก็เป็น15นิ้ว SPK เหมือนกัน
เออเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะ
ลงพื้น ครับครับ
เผื่อลูกค้าสนใจนะครับวันนี้
ได้ครับขอบคุณครับ
จอดลึกนิดนึงนะพอดีจะมาตลาดลาดกระบังนะครับ
อ๋อครับ
บังเอิญได้ยินเสียงนะ
อันนี้เป็นไฟ2ระบบครับ
เนี่ย
ใช้ได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็ ไฟรถ อันนี้เป็นปลั๊กไฟบ้านครับ ไฟ 220 ครับ
อ๋อใช้ไฟบ้านได้ด้วยนะ
ใช่ครับ อันนี้คือ switching ตัวนี้เป็นงานประกอบไทย 200 แอมป์ครับมีเบรกเกอร์
ครับผม
DC
ครับผม
ตัวนี้ก็อยู่ที่200 250 แอมป์
อืม
ตัวนี้มีเบรกเกอร์ครับ
ครับผม
เสียบไฟบ้านได้เลยเนี่ย
เสียบไฟบ้านได้
เสียบไฟบ้านแล้วก็เข้าเนี่ย เนี่ยครับปลั๊กมี
ครับ
อันนี้ไฟ เป็น switching
ครับผม switching
switching ตัวนี้ mid low G1 มอเตอร์อันนี้สเปคน่าจะเป็น
ครับผม
200ไว้ ตัวนี้ไว้ 3นี่เป็นปากได้
โอ้
ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนีโอ
ครับผมเต็มพิกัดเลย
ครับเป็นแม่เหล็กนีโอ ครับ
ข้างบนนะครับ
ข้างบนเป็นของ SPK เสียงกลาง SPK ครับตัวนี้เป็นแม่เหล็ก140โครงหล่อ
ครับผม อืม
ข้างบนก็เป็นแหลมของลูกค้ามาจากร้านเก่า งานตัวนี้ขึ้น
อืม
handmade คือขึ้นมือ
อันนี้ขึ้นมือทั้งหมดเลยเหรอ
ถูกต้องครับขึ้นมือทั้งหมดครับ
โอ้
งานมือทั้งหมด
โอ้เก่งเก่งมากเลยเก่งมากร้าน
งานมือทั้งหมดครับ อันนี้ก็คือเราก็ส่งร้าน มีที่มีเลเซอร์แหละแต่พวกนี้งานมือทั้งหมดครับงานมือทั้งหมด
ครับ อ๋องานมือทั้งหมดนะครับนี่
อันนี้เป็นเสียงกลางตัวนี้ติด low นิดนึง
ครับ
ของ SPK ใช้แบรนด์ SPK เสียงกลางเราจะทางร้านจะใช้ของ SPK
SBK
ใช่ครับ mid low ก็มีทั้ง SPK แล้วก็ G1 แล้วแต่ลูกค้าครับ
ครับผม
อยู่นี่คือลูกค้าชอบตัวไหนเราจัดซื้อให้ได้หมด
อืม
หลายแบรนด์ครับไม่จำเป็นที่เจาะจงที่แบรนด์เดียว
แล้ว งบประมาณยังไงครับลูกค้า
งบประมาณอยู่ที่ลูกค้าตั้งครับ
อ๋อก็คือไม่ใช่ว่าเราจัดให้นะ
ไม่ครับ ลูกค้าตั้งแล้วก็มาคุยกันว่างบประมาณเท่านี้ได้ประมาณนี้ แต่ที่ร้านใช้สายไฟ Red Lion ทั้งนั้น
อืม
เรางานเรื่องระบบไฟ ลูกค้าทำไปคือไม่มาตรฐานยินดีคืนเงิน
ครับผม
อยู่นี่จะประกันเรื่องระบบไฟ
โอ้
ไม่มีไฟยงไฟย้อนครับอยู่นี่ แต่บอกไม่ได้มันเป็นสูตรของทางร้าน
อ๋อมันเป็นสูตรของทางร้านนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ไม่เราไม่ได้แบบว่ามั่วในการเดินระบบไฟต้องไปดูคันนั้นรายละเอียดลึกๆครับต้องไปดูพวกสองคัน
อ๋อครับผม ต้องไปดูสองคันนะ
คันข้างในนี่คือทำมาจากที่อื่นแหละแต่เราไม่ได้เจาะจงว่าร้านไหนครับเราไม่ได้เจาะจง
อ๋อครับ
แต่คือลูกค้าไม่จบ
คันตรงนี้เหรอครับ
ลูกค้าไม่จบ
ลูกค้าไม่จบลูกค้าก็เลยมาทำต่อนะครับ
ลูกค้าไม่จบคือลูกค้าต้องมาทำตู้ข้างหลัง อันนี้ใบเก่าของคันนั้นครับทำที่เก่า <laughs> ใบเก่าของคันนั้น
อ๋ออันนี้คือรื้อออกใช่ไหมครับอ๋อรื้อออกนะ
รื้อออกครับรื้อออกครับ
อ๋ออันนี้คืออ๋อ
อันนี้งานที่ร้านมาดูครับแบต2ลูกไดชาร์จเราทำจบที่นี่หมดเลย ทำแดมเดิมเราทำจบหลังคา
อืม
VIP เราทำจบที่นี่หมดเลยครับเนี่ยดูระบบไฟ
อืม ดูระบบไฟนะ
สายไฟเราอัดไฮดรอลิกครับไม่ได้ ตะกั่วเชื่อมหรือ เอาอะไรนะเขาเรียกอะไรเอาค้อนปอนทุบอย่างนี้ไม่เอาครับที่ร้านไม่มีครับไม่มีนี่
<laughs> นี่
ดูระบบไฟครับเนี่ย
นี่นี่
เนี่ยครับเนียนๆดูระบบไฟได้เลยครับนี่คืองานแก้มาแก้ระบบไฟที่ร้านทำที่อื่นนี่ที่ร้านทุกคันที่ออกไปจะมีการติดตั้งแบบนี้หมดทุกคัน
โอ้โหระบบ อืม จะติดตั้งแบบนี้หมดเลยนะ
จะถูกจะแพงมาตรฐานเดียวคือติดตั้งระบบฟิว safety คือมาตรฐานเดียวหมด
อื
มาตรฐานเดียวหมดจะไม่เหมือนที่อื่นครับไม่ได้เกี่ยงว่างบถูกงบแพงคือมาตรฐานเดียวคือระบบไฟต้อง
ม อืม ครับผม
รักษาคุณภาพรักษา เขาเรียกว่า safety
เออ
ไม่ใช่แบบว่าราคาถูกก็จะติดอีกแบบหนึ่งไม่ครับ
ไม่ก็คือมาตรฐานเดียวกันนะครับ
ผมมาตรฐานเดียว ถูกต้องครับ จะ 19,000 25,000 30,000ถึง100,000 ก็มาตรฐานเดียว
นะครับ อืม ครับผม
มาตรฐานเดียวหมด อยู่นี่ผมมีแคมป์ไฮดรอลิกเขาเรียกแคมป์อาหารปลา
โอ้โห
จะไม่ ตัดเองทำเองทุกอย่าง
อ๋อนี่ตัดเองทำสีเอง
ทำสีผสมเองทุกอย่าง ใช่ผสมสี
<laughs>
ทุกอย่างครับไม่มีลูกน้อ้งเนี่ยงาน
โอ โอ้ทำคนเดียวเลยนะ
ทำคนเดียวครับ ไม่มีลูกน้องครับ
เออ
เราก็อยากได้ลูกน้องอยู่แต่ต้องการ มือดีๆ
เออเราอยากให้มันงานมันเนียนขึ้นใช่ไหม
ได้ ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่าเราก็ไม่ไหวเราทำมาเกือบ20 ปีจะ20
เออ
ปีแล้วครับ นี่คือเรามีแคมไฮดรอลิกอัดหางปลาโดยเฉพาะ
ครับผมอืม
จะไม่เอาค้อนปอนทุบหรือไปนั่งเชื่อมครับ
อ๋ออันนี้คือทำ
ปกติเขาไม่ให้เชื่อมหรอกครับ
ครับผม
เชื่อมเพื่อความแข็งแรงแค่นั้น แต่คือ
เดี๋ยวไปลองคันนั้นให้ฟังหน่อยนิดนึงได้ไหมครับ
ละลองคันนั้นสังกะสีข้างๆร้านบังเขาทำยังไม่เสร็จครับถ้าเปิดไอ้นั่นมีทะเลาะกันแน่นอนครับ
อ๋อ <laughs> มีหลังคาพังแน่เลย
ใช่ใช่ผมหลอดไฟร่วงไปแล้วครับ
โอ้โห
ฝ้าบ้านข้างๆคือมัน
อันนี้เมื่อกี้เปิดผมไม่รู้ว่าไมค์ผมจะรับเสียงได้แค่ไหนนะโอ้โหเสียงแบบ
อันนี้ อ๋อไอ้ที่เปิดนี่คือแบบเบามากครับ
อ๋อเสียงสุดยอดเลยอันนี้ยังเบาเหรอ
อันนี้เบาแล้วครับถือว่าเบาครับ
อ๋อ
อันนี้ถือว่าเบามากครับ เพราะว่า power ไม่สามารถดันดอก sub ได้
อืม
วัตต์ power เนี่ยไม่ match กับนี่แต่คือเราอยากจะ
ก็คือ
test เฉยๆขับได้ครับแต่ไม่สุด
ก็คือไอ้ power ตัวนี้ แต่มันยังไม่สุดนะครับนะ
ใช่ครับ อันนี้15ครับ เพราะว่าเขาขับอยู่แค่12ครับ
ครับผม
มันเกิน limit ครับ
โอ้อันนี้คือเกิน limit นะครับ
เกิน limit
ครับ
ตัวที่ตัวเขาจะทำพลังงาน
ครับผม
สร้างเนื้อเบสสร้างอะไรได้ครับ ตัวนี้ผมใช้
อืม
power อยู่ที่ 5,500 วัตต์ ของ Blue Wave ครับ
ตัวนี้นะ ครับผม
เป็นดิจิตอล Blue Wave มันถึงจะ match กันครับ
อืม
แต่เพราะว่าคันนั้นก็ใช้ Blue Wave ขับอยู่ครับ
อืมก็คือแบบเราก็มีการประเมินราคากันก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ประเมินราคาก่อน ว่าคุณมีเงินมาเท่านี้คุณอยาก
อืม
ได้ประมาณไหนได้ไม่ได้เราคุยกันก่อนจบที่นี่ครับแต่คิวผมเยอะ
อืม อืม
ตู้บลูทูธเล็กก็ทำตู้บลูทูธ ทางฟังในบ้านนอกรถสองระบบผมก็ทำ
อ๋อตู้บลูทูธลักษณะคล้ายๆเหมือน DIY ที่เขาทำกันใช่ไหม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
โอ
ม้ีทำทั้งนั้นมีคิวมีออเดอร์เพราะว่างานผมเยอะเพราะว่างานอยู่นี่มีประกันระบบเสียง เรามีประกันเรื่องระบบไฟถ้าว่าไม่ผ่านเนี่ยเป็นไง
อืม
มันต่างกันไหมต่างกันไหม
<laughs> ต่างกันใช่ไหม
ครับ เพราะว่าอยู่นี่คือเรามีประกัน
เออ ครับผม
อย่าง5 ปีเนี่ยผมยังดูแลฟรีเลย
อืม
ลูกค้ามาเช็คดูว่าเช็คให้หน่อยว่า
อันนี้คือลูกค้าเก่าที่เคยทำไว้แล้วก็มาเช็คระบบ
ใช่ 5 ปีครับเขาไปอยู่ย้ายไปอยู่ที่ชลบุรีครับเขาเพิ่งกลับ้มาเขาขับ18ล้อครับ
โอ นะตรงนี้เลย
เขาเพิ่งกลับมาตั้งแต่เบอร์โทรตั้งแต่
เมื่อกี้
ร้านเก่าไง
อันนี้เบอร์โทรใหม่หรือเบอร์โทรเก่าเนี่ยอันนี้
ไม่ไปติด นี่ ตัวนี้เบอร์โทรใหม่แล้วครับเบอร์โทรใหม่แล้ว
เบอร์โทรใหม่อันไหน
56ใช่ใช่เบอร์เก่าจะลงท้ายด้วย11
อันนี้เบอร์โทรใหม่อะไรบอกคนฟังหน่อย
ใช่เบอร์โทรใหม่นะครับ
เบอร์อะไรนะ
0804538256ครับ
โอ้เนี่ยนี่ใช่ไหม
ติดต่อได้ที่ใช่ใช่ใช่ครับ
08
อันนี้เป็นเฟซบุ๊กจะเป็นวิทยาคาวดิโอครับเนี่ยครับวิทยาคาวดิโอ
ศู นย์ 080นะครับตัวนี้นะฮะ
ใช่
เนี่ยคือติด
จอ Android ก็
ตั้งทั้งระบบทั้งจอ
ติดตั้งระบบแล้วมี
Android คือ
หลังคาแต่ไม่ได้ติดไฟครับ damp
โอ
damp อัน้นี้ก็ damp หมดนะครับ damp หมดเลยครับเนี่ย
อืม ครับผม
damp หมดนะครับ
โอ้
เนี่ย damp หมดอันนี้เป็นโอเรออนครับ เนี่ย damp หมดเลยครับ
เออ
ถ้าไม่ damp มันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อมันจะดังป้องอ๋อมันจะดังป้องป้องใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับมันจะให้มิติเสียงกลาง
อ๋อ
ได้หนาขึ้นฟังแล้วมันมีพลังมีเนื้อ
อืม
ไม่ใช่แบบโค้งเค้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือเหมือนกับว่าเราติดเสร็จแล้วเราต้องติดตัวนี้เข้าไปด้วย
ไม่ใช่ครับ ต้องติดตัวนี้ก่อนครับ
อ๋อ
ทำความสะอาดรื้อออกมารื้อพวกคอนโซลพวกอะไรเงี้ยรื้อออกมาแล้วก็
ครับผม
ทำความสะอาดก่อนเบื้องต้นต้องทำความสะอาดก่อน ให้เนื้องานให้อะไรเงี้ยให้มีกาวเขามันยึดติดได้
อืม
เสมอเรียบกับ ชิ้นงาน
นะครับ
ไม่ใช่แบบว่าจะติดไปเลยโดนสมมติว่ามันเลอะมาล่ะกาวก็ไม่เกาะอยู่แล้วครับอยู่นี่ใช้ไดร์เป่าครับ งาน
อ๋อ
ไม่รีบครับอยู่นี่
งานคืองานเราไม่รีบร้อนเราทำแบบให้ดีที่สุด
ใช่มันรีบร้อนครับครับเพราะว่างานเราไม่ใช่งานสำเร็จเป็นงาน handmade คือขึ้นกับรถครับ
ขึ้นกับรถเลยนะ
ขึ้นกับรถครับจุดทุกจุดครับเนี่ย เนี่ยครับเข้ากับรูปรถเลยครับเนี่ยเข้ารูปรถครับ
อืม อืมโอ้โห
เนี่ยเข้ารูปรถครับไม่มีช่องว่างครับไม่มีช่องว่างเลยแม้แต่เส้นผมยังยัดไม่ได้ครับเนี่ย
ก็คือแบบอัดแน่นเข้าในกับรถเลยนะครับ
ครับครับครับใช่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยเข้ารูปรถหมดครับ เนี่ยเข้ารูปรถหมดเลยเนี่ยครับเข้ารูปหมดเลยไม่ได้เนี่ยเข้ารูปหมดเลยโค้งอย่างเงี้ยครับปกติโค้งอย่างเงี้ยก็คือเข้ารูปรถหมด
ครับผม
อันนี้คืองาน5 ปี
โอ้โห
งาน5 ปี
ยัง ยังเป๊ะอยู่เลยนะ <laughs> ยังเป๊ะอยู่เลย
ใช่ครับใช่แผงซาวเราจะหนามากครับนี่มีคานรับเวลาคนนั่งพิงเนี่ย
โอ
อันนี้เราเปิด้มามันแน่นฟิตเราต้องถอดน็อตเนี่ยมีพัดลมระบายความร้อนมีสวิตช์แยก มีสวิตช์แยกหนาๆครับอะคริลิกหนาเลยเนี่ยหนา
อืม
ไม่ต้องห่วงเนี่ยงานมีหยอดกาวทุกจุดครับไม่มีกันไม่มีคายครับเนี่ย
ไม่มีหลุดตามหลังแน่นอน
ใช่ใช่ครับเนี่ยมีหยอดกาวทุกจุดครับ <laughs> แม้กระทั่งหัวน็อตยังหยอดเลยครับ
<laughs> เนี่ยเอาความ
<laughs> เพราะเราเจอจุดบกพร่องมาก่อน
อ๋อเราคือเราเคยทำแล้วมันมีจุดบกพร่องเยอะ
ใช่มีปัญหาจุดบกพร่องแล้วทีนี้เราต้องมาปรับปรุงงานเรา เราก็ไปแนะนำร้านอื่นไม่ได้เพราะว่าเราต้องทำของเราให้ดีที่สุดแค่นั้นเองครับ
อืม อ๋อนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับนะ
ครับตู้เราก็รับประกันครับถ้าแตกแล้วก็ คืนเงินครับหรือไม่งั้นต้องตีเข้าใหม่ครับอยู่นี่คืองานถ้าเกิน3
อืม อืม
ปีขึ้นไปนี่คือแบบว่า ไม่มีแตกครับเบิ้ลครับไม้นี่คือเบิ้ล2 ชั้นครับตัวนี้
อืมอย่างหนาเลยนะเนี่ยนะ
จากใช่ใช่นี่ก็เบิ้ลครับเนี่ยน็อตคู่ครับอยู่นี่ทำน็อตคู่หมดเลย
นี่นะ
ยิงคู่ครับ
อันนี้คืองานดิบต้องบอกลูกค้าว่านี่
ใช่ครับจะเป็นอย่างนี้ทุกเจ้าทุกคันครับ
งานดิบ อืม
คู่แล้วก็มีลูกแม็กครับ
อ๋อ
ไม่มีกาวร้อนอยู่นี่ใช้กาวลาเท็กซ์ครับ
ก็คือแบบ
บอกไว้ก่อน
อย่างแน่นหนาเลยนะ
ใช่ครับมันคุณสมบัติของมันคือติดไม้แล้ว
เออ
มันรับการกระแทกการยืดหยุ่นของตัวเนื้อกาว
อืม
ถ้าเป็นกาวร้อนติดชั่วคราวก็คือแบบงานเร็วครับ
ครับผม
งานเร็วคือติดชั่วคราวแล้วก็
อืม
วันข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เจอแรงกระแทกเพราะว่ากาวร้อนเขาคุณสมบัติเขาแบบนึง
อืม
กาวลาเท็กซ์แบบนึงเราต้องเข้าใจกับกาว
อ๋อ ก็คืออันนี้ คือเอามา test เสียงก่อนนะ
ใช่ครับ test เสียงก่อน
อ๋อตอนแรกผมเห็นเปิด
แล้วเฮียว่าไงครับ
โอ้เสียงแบบสุดยอดเลยขนาดเปิดเบาๆด้วย
<laughs> ขนาดเปิดเบาๆครับเพราะ power วัตต์ไม่ถึง
เออนี่
เราก็ยืมรถลูกค้ามา test ดู
เนี่ยครับลูกค้าถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะศูนย์
ครับ ตามนี้เลยครับ ตามนี้เลยครับครับตามนี้เลยเดี๋ยวก็ถ้าไม่งั้นก็สนใจคันนั้นเฮียลองรีวิวผมหน่อยก็ได้
นะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้แล้วก็ ได้มันก็แต่รีวิวรวมกันเลยนะครับคันนั้นคันนี้ด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับก็ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนะครับลูกค้า เนี่ยคันเนี้ย โอ้โห ยอดความสวยเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อย เอา <laughs> รถมาบังซะแล้ว โอเคนะครับ